สวัสดีค่ะ พบกับสุขเมื่อได้ทำ วันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีทำยำหัวไชเท้าเกาหลีกันนะคะ ส่วนผสมดังต่อไปนี้หรือปรับเปลี่ยนตามชอบได้เลย สามารถใช้น้ำมะนาวแทนน้ำส้มสายชูได้ หรือใช้กระเทียมดองแทนน้ำบ๊วยได้ค่ะ ความยาวของหัวไชเท้าประมาณ 2 นิ้ว แล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ เป็นคนชอบทำอาหารแต่ไม่ได้เก่งมาก ทำให้ปอกเปลือกหัวไชเท้าออกเยอะเลย ส่วนตัวชอบหัวไชเท้าญี่ปุ่นมากกว่า แต่ถ้าหาไม่ได้ก็สามารถใช้หัวไชเท้าบ้านเรามาทำได้เหมือนกันค่ะ ซอยหัวไชเท้าเป็นเส้นเล็กๆ กะด้วยสายตาไม่หนาหรือบางจนเกินไป นำหัวไชเท้าที่ซอยแล้วมาล้างด้วยน้ำเปล่า แช่เกลือประมาณ 10 นาที จะทำให้หัวไชเท้านิ่มและอ่อนตัวลง เกลือจะลดความเผ็ดและความขมของหัวไชเท้าได้ ระหว่างรอหัวไชเท้าขอไปทอดหมู3ชั้นก่อนนะคะ เมื่อครบเวลาหัวไชเท้าจะนิ่มลง มีน้ำออกมาเยอะแบบนี้เลยค่ะ ล้างน้ำเปล่า 1-2 ครั้งให้ความเค็มลดลง พักสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ใส่น้ำบ๊วยดอง น้ำส้มสายชู และก็น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย คนให้ละลายค่ะ ใส่พริกเกาหลีและพริกป่นไทย หรือใครชอบเผ็ดๆก็เพิ่มพริกป่นไทยได้ตามชอบเลย ใส่กระเทียมแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่หัวไชเท้าที่พักสะเด็ดน้ำลงชามผสมค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามความชอบ ตักใส่จาน โรยด้วยต้นหอมซอย แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ ยำหัวไชเท้าเกาหลีเหมาะเป็นเครื่องเคียง พวกหมูทอด หมูปิ้ง และไก่ย่างมากเลย วิธีทำก็ไม่ยาก เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ